มาแอ่วเมืองแกนเจ้า ก็แวะชมไปเรื่อยๆ เนาะ ตรงข้างตาง นี่ ปามาผ่อเก๊าบุกตวยเจ้า หันเก๊าบุกเจ้า ต้นงามๆ เลยเจ้า ออกหลายต้นขนาดเลยเจ้า ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนาะ เก๊าบุกออกหลายเจ้า นี่ก็เก๊าจัดใหญ่เจ้า ก็เฮาก็มาแอ่วชมธรรมชาติกั๋นไปเรื่อยๆ นะเจ้าเนาะ วันหยุดเจ้า เมืองแกนมีธรรมชาติหื้อผ่อเยอะเจ้า ผ่อละ ยังเป๋นป่าธรรมชาติอยู่เลยเจ้าเมืองแกน อันนี้เปิ้นก็มีตางเข้าไปตางในเนาะ แต่เฮาคงบ่เข้าไปละเจ้า เฮาจะแอ่วตุ่มฮิมๆ เนี่ยเจ้า ชมธรรมชาติกั๋นไปเรื่อยๆ เจ้า ชมต้นไม้เขียวๆ ดอกไม้งามๆ เจ้า หางนกยูงเก๊าจัดใหญ่เจ้า ออกดอกสีส้ม ว้าว งามขนาดเลย ปู๊นนะเจ้า ฮัลโหล โอ้ งามเจ้า เจ้า เฮาก็จะแวะชมข้างตางกั๋นไปเรื่อยๆ นะเจ้า จุดไหนตี้ชมได้เฮาก็จะแวะชมเจ้า แต่ว่าร่มรื่นขนาดเลยนะเจ้า เมืองแกนนี่นะ ไปเจ้า ปามาชมความงามกั๋นเนาะ นกอ้วนๆ ก็ชอบแอ่วธรรมชาติเจ้า เตียวแอ่วไปเรื่อยๆ เนาะ เป๋นบ้านเป๋นบ้านไปเจ้า ไป เดี๋ยวเฮาก็ไปกั๋นเรื่อยๆ เก๊าบุกนี่มันตึงงามแต๊ๆ เลยอะ เอาเหรอ ติดต๋ามแอ่วตวยช่องนกอ้วนๆ นะเจ้า ว่าเฮาก็จะไปแอ่วกั๋นไปเรื่อยๆ เจ้า ชมธรรมชาติงามๆ ไปกั๋นต่อเจ้า ว่าเฮาจะไปแอ่วตะใดกั๋นแหม แต่ว่าเฮาก็จะวนอยู่ตี้เมืองแกนเนี่ยเจ้า ตางปุ้นก็จะเป๋นโรงไฟฟ้าเจ้า ผลิตไฟฟ้า เนี่ยเจ้า เฮามาแอ่วก็แวะแอ่วกั๋นไปเรื่อยๆ อะเจ้า ชมธรรมชาติกั๋นไปเรื่อยๆ ธรรมชาติงามๆ เมืองแกนถนนหนตางเปิ้นเหมาะเจ้า ก็จะทำคลิปสั้นๆ เนี่ยเจ้า ไปแอ่วกับนกอ้วนๆ ต่อนะเจ้า